ปาดมามึงอาหารสดๆจากทะเลครับผม
กุ้งพี่น้อง
ปืด
กุ้งตัวใหญ่อันนี้แบ่งย่างนะ
กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่ง กุ้งปลาหมึกครับผม
ที่ย่างพร้อม
ปาด
เลือกเอาตัวใหญ่ๆ
สดๆจากทะเลระยองเลยนะครับผม คัดตัวใหญ่เดี๋ยวย่างแซ่บๆกุ้งตอดบะเบีย
เออโอ้
ว้ากุ้งตอด
กุ้งบ่ตายเลยพี่น้อง
ปาดปลาหมึกพี่น้อง ว้าว ปลาหมึกสดๆอัดน้ำแข็งมาครับผมเดี๋ยวมามึงเมนูกันว่า สิเฮ็ดเมนูใดนะเดี๋ยวเจพินครับผมเฮ็ดเมนูใดล่ะ
รังสรรค์
ออมบ่
หมก
มกบ่
หมกกุ้งเด้อ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวสิมา
กุ้งกับหมึก
อู้ยปลาหมึกเนี่ย สดๆเนี่ยครับนี่ ดินเน่าๆเน่าๆอยู่นี่ อ๋อเจ้าล่างมาแล้วบ่
เออเห็นมาแล้ว
อ๋อเจ้าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว
เอาใส่ถาดก่อน
เพิ่นก็มาอัดน้ำแข็งครับผมใส่กล่อง มาอย่างดีเลยเดี๋ยวสิย่ำพี่น้องอ่ะย่ำกับย่างพร้อม รอชมรอชม
อ่ะใส่อีก
ให้เพิ่นเตรียมก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมาเมืองครับผม ซอยมาทันเหลวโอ้แมงวันคือลายเดียว
แล้วอยู่พี่น้อง
แมงวันได้กินอาหารทะเล
อันนี้สิทอดชุบแป้งทอด
ซุปแป้งทอด
หัวมันบ่เอาถิ่มเด้ อันนี้กุ้งแกะแล้ว
แกแล้วอุ้ย
อันนี้ปลาหมึก
ย่ำย่ำมันเนี่ย
เดี๋ยวหั่นก่อน
หั่นก่อน
หั่นได้แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมีผักอีก โอ้ยนี่ย่างให้เล็กน้อยบ่
แม่น กุ้ง
กุ้งครับผม มื้อนี้กินอาหารทะเล กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง ย่างหอมๆ หัวกับบ่ทิ่มเนี่ยนี่มันดีขนาดนี้นี่ ขวดใส่น้ำปลาก็ได้ แต่ว่าเขาทอด กับกรอบครับผม
อ้วนแล้ว
ทอดหัวกุ้ง ว้างามตัวละชุบแป้งทอดนะพี่น้อง
งามคือคนทอดเหรอเนาะ คนทอดยังงามเนาะ
อ่ะทอดต่อไปทอดงามก็ทอดต่อไปครับผม นี่ย่างกุ้ง ให้นิดหน่อย ครับผม มาพี่น้องวันนี้โอ้ ลวกแล้ว นี่ปลาหมึกเดี๋ยวสิ
เอาอันนั้นให้แม่นะ
ลวกก่อนเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงครับผมปาด
กะละมังสิมาใส่ผักไว้
น้องบี ปวดอ่ะ
มาใส่ผัก
สิตำบักหุ่งความไม่ย่อยนี่ อลังการงานสั่งเลยคุณยายเพลงรอกินนะจ๊ะ รอกิ นะจ๊ะ
จ้า
เอากินชิมกุ้งก่อน
ชิมกุ้งให้หน่อย เอา
เอา
ชิมให้แฟนคลับเขาดูหน่อย
กุ้ง กุ้งกุ้ง
เออ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
แซ่บสดไหม
ซุปกุ้งสดไหม
ไม่รู้จัก
โอ้ มันคืออันนี้อย่าทิ้ง มันกินได้นี่ เสียดาย ว่าหยอกว่าหยอกได้
ฟันยายยำบ่ขาด
โอเค โอเค
ไปไต่ไฟ
เดี๋ยวยำให้กินนะ
ไต่ไฟ
โอเคนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เคี้ยวเฉยอะที่กินคุ้นคือยำขาด ที่กุ้งก็ยำบ่ขาด
ฟันปลอม
<laughs> ฟันปลอม โอเคครับผม บ่หยอกได้ มาครับผม
หัวมันแตกเลย
ยำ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 ผัก
ปลา
ใส่ชูรสคือหลายแท้เจ๊จ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวต้มให้ค่ะ ผงนัว
อีหยังวะ
เอาอะไรมะนาว
น้ำปลา
อีหลาไปเปิดไฟแน่ลูก
โอ้เห็ดคนละเมนูเลย อันนั้นตำส้มตำพี่น้องเมืองเอา
ขึ้นก็ได้รถสลวดเลย
บ้านเอาปลาหมึกใส่
เอาหมอนี่
อันนี้ก่อน
มันใหม่แล้ว
ให้แม่ลูกอ่อนก่อน
โอ้โอ้
โอ้ยถ้วยมาเด้อนี่ ถ้วยแม่ถ้วยมาใส่น้ำมันเอามามีดหนูสิคะใจเย็นๆค่ะ
มันเป็นตำบักหุ่งบ่
เอออยากกินกับหมู
มันสุกเลยครับ
โอเคจัดไป
มันยังแซ่บยังไม่เหมือนตำนะก็เบาหวานเบาหวาน
สวยแม่แม่ก่อนแม่
ต้องเครื่องแกงตำมันสุดยอดแซ่บ อะไรบางอย่างโคตรมันสมบางแนวเลยแนวสองในใส่ไปเลยแกน
ไม่แซ่บ
เปรี้ยว
น้ำกระเทียมดองพี่น้องหอม
น้ำปลาไม่เยอะ
น้ำปลา
หอมอะไรหอมน้ำปลาแดกหรือเปล่าเออหอมน้ำปลาแดกก็หอม
อันนี้ตำส้มตำครับผมโอ้ยจักสิทายเมนูใดให้พี่น้องมึงมันเอายับมันก่อน
ลงไปให้
สุดสดิ่งเลยครับผม กระเทียม
ก็นิดหน่อยก่อน ใส่เยอะไม่ได้
ครับผม
ลงหมดเลยนะ
ลงหมดเลย
ครับจนได้ไปแลกเรา
โอ้สีสันไหม
อลังการเลย
รายได้ ลง ทำอาหารเหรอ
นี่จับแหลก
มาใส่จับแหลก
เออ
เออมา อะไรล่ะ ทำไม
เถียงกันอยู่
กัน เออ
ทางนั้น
เคลียร์กันบ่ลงตัว
อู้นะ ตำบักหุ่ง
เกลี่ยกันบ่ลงตัวทั้งนั้น
ใส่นี่น้ำมันใส่ปลาหมึกไป
เอาใส่เอามาใส่เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่
ได้แล้วบ่
สีสันสุดยอดเลย
น่าไอ้นี่แล้ว
ป๊าด
อุ้ยน้ำลายแตก
ตำทะเลป่ะเนี่ย
อ๋อ
ตำมั่ว
โคกไงมีอยู่
ไม่เอาโคกใหญ่ไม่อร่อยต้องโคกน้อยถามมาได้ไหมคะ
บ่นัวบ่
เป็นไง
ของกิน ตำไม่แตกเลยเหรอ
ให้ตำปลาแดงนะ
กูอยากกินรสนี่
เฮ้ยกับพ่อพ่อหัน มันต้องนัว
ไปเอาถาดมา
เทใส่ถาดเลย
เอาอะไรมา ใช้จานอันนั้นดิ
นั่นไง
อุ้ยสุดยอดพี่น้องอ่ะกินข้าวน้ำกันเดี๋ยวไปทายตอนกินข้าวนะพี่น้องนะ กับกูเนี่ยผักล่างอาหยาเต็มเลยมึงตำหุงประพิษ ว้า สีสันจัดจ้านมากเดี๋ยวเขาไปกินข้าวน้ำกันครับผม
ยกตาขาน ต้องเก่งเอาเนื้อกันก็ได้
จวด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 
โหลดหลัง
อันนั้นเฮ็ดให้ยายครับผม บ่เผ็ดเฮ็ดให้ยายเนาะเฮ็ดให้ยายเฮ็ดให้ยาย แซ่บๆอันนี้สิเฮ็ดแบบเผ็ดๆบัดนี้
เผ็ด
ขึ้นเลย
เอาลงนี่บ่แบ่งเอา
เนื้อแบ่ง บ่เผ็ดปานใดดอกกินได้คือกัน
เอาลูกอยู่ปะ
เอาลูกอีกปะ เอาไปเลยเอาไปเลยลูกเอาไปโลดไปให้นาแพ้กิน อันนั้นบ่
เอาเขากัน
เดี๋ยวเอาเขาเอาไหมสวยไหม
ไป แบ่งพี่แบ่งน้องเหลือเท่านั้นบ่
เออ
ครับแบ่งครับแบ่ง
ปวดหมอเลย
กูเฮ็ดทำนี่แหละ
อ่ะ
แซ่บแซ่บ
พี่น้อง
แม่ตำมะฮุ่งไม่แม่ตำมะฮุ่งไม่แม่
ตำหุงปิ้งไก่
ตำมะฮุ่งของแม่
นั่งขาตำมาหุ้งอยู่
แม่โอ้ยนั่งย่าแล้ว
เออ
เรือเนี่ยเรือ
คือจังอันนี้ฮะ
ว้า
บัวพอแล้ว
อันนี้ให้ลุงใด ลุงใดบ่ท่านกินอีกเด้
บัว โอ้ยจงไว้แล้วลุงใด
จงไว้แล้ว
เตี้ย
เออจงไว้แล้วแล้วกินแล้ว
เออ
ยิงหยิบจานไป
โอ้ยสูกับปูสาดไม่แน่เนาะ
พี่น้องเบิ่ง กุ้ง
โอ้ยนางผู้เดียว
นั่งผู้เดียวนี่อยู่สาดตังพระผืนมาไงมาตู
ปูสารนั่งผู้เดียว
จานใหญ่เลย
กุ้งไงพี่น้องคุณนะ
ดากไงนั่ง
โอ้ย
ดากไงก็เลยนั่ง
เอาไก่
งั้นเนาะ
เอากระมังนี่มาเลย
ตัวนี้ว่าสองคนกับสองคนนี่แหละ
เอาพลาสติกอ่ะ
นี่แหละเขาจะว่าเอียกันหนอง
อ่ะ วันนี้กินตำมักสม
คือกันบ่พี่น้อง คือกันมาหน่อย
บัว
บ่ เอาผู้นึงเข้าไก่เฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะ ผู้นึงก็อยู่บ้านนอกเนาะ
ไปก่อนพี่น้อง
นะแซ่บๆพี่น้อง
ฝนสิตกครับผม
ป่าห้องแล้ว
คนยกฟ้าห้อง
ป้าห้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
จะไปเช็ดตัวเด้อ นะ ไปกินว่าตำหู แซ่บปะ แซ่บผู้ใดตำ โอ้ยสวยเก่งนะโตก็ดีคือนั่งมือ
ฝนก็ยังสิตกนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม อากาศก็เย็นช่วยๆ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ
หลายเต็มหม้อแล้ว เอาไปมันก็หลัง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านปู่กับย่า ก็พาเนเน่มาเล่นกับปู่กับย่าครับผม เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหน่อย กินเที่ยวแล้วก็หน่อยพากินแล้วก็น้องเนเน่นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ